สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านครับพี่น้อง เอ่อตามคำสัญญาผมเคยได้บอก เอฟ ซี นะครับบอกเคยบอกท่านผู้ชมเมื่อว่า เอ่อเกี่ยวข้าวแล้วอยู่ประมาณจักสองสามมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งจังสิมาอัดเฟือง อัดเฟืองให้ ไว้ให้งัวไว้ให้แพะนะครับ เอ่อพอดีมื้อนี้เพิ่นว่าง เกือบมืดท่านผู้ชมห้าโมงครึ่งนะครับเพิ่นมา โอ้ยเพิ่นมาค่ำๆมาค่ำก็อัดค่ำเนาะเอาก่อนสิไปเบิ่งอัดเฟืองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องผู้เคยเบิ่งคลิปผู้เคยติดตามหมอลำเทิ่งมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับพี่น้องผู้เขามาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามให้นำครับพี่น้องกดกระดิ่งให้พร้อมนะครับพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ถ่ายคลิป น้อจังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง เอ่อมาเบิ่งนำกันมากดไลค์กดแชร์มาสนับสนุนช่องหมอลำเทิ่งซอยกันครับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาคนเมืองอุบลนะครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งการอัดเฟือง อัดก็สำบายอยู่ดอกพี่น้องอัดเฟืองนะครับเอารถแล่นจวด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 ไปมันก็ควักดึงตึกตัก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 เข้าโอ้ยจะมันสำบายคู่มือนี่นะครับ เอ่อเพราะว่าอยู่บ้านหนองเงินห้อยตำบลนากะแซงอำเภอเดชจังหวัดอุบลนี่ อยู่ในบ้านนี่เพิ่นก็มีรถอัดเฟืองอยู่ประมาณจัก สองสาม เจ้าเดียวนะครับ ก็บ่หลายบ่หลาย บ่หลายปานใดก็บ้านก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะก็สิสองร้อย สามร้อยหลังคานี่ล่ะแต่ว่าก็ มีรถอัดเฟืองมีรถเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้องนี่คือให้พี่น้องได้เห็นกันเนี่ย ได้ยินว่าเพิ่นอัดก้อนละสิบกว่าบาทนี่ล่ะแต่มันสิบสามบาทหรือสิบสองบาทอีหยังนี่ล่ะนะครับผมก็ ได้ยินเพิ่นเว้าผมก็อ่าก็ดีคือกันนะว่า นะครับ แต่ว่าเฟืองกับเฟืองเฮาเองแต่ว่าคันผู้ใดบางคนหน้าเพิ่นบ่อยากอัดเพิ่นก็ให้เฮาไปอัดเอา เอ่อให้เฮาไปอัดเอานี่เฮาก็ ให้เพิ่นก้อนละบาทสองบาทไปซะแล้วแนวไข่กว่าปลาถิ่มไปซื้อย่ามนั่นละคนเพิ่นก็ จูดถิ่มเผาถิ่มนะครับแต่ว่าเฮาก็อัดไว้ถ้าให้งัวเดี๋ยวผมสิตามเพิ่นไปเพิ่นแล้วอะไรได้ทางนี้พูนว่าเพิ่นสิไปงานเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นพา ท่านผู้ชมนำไปเบิ่งนะครับ ใกล้สิมืดแล้วพี่น้องเช้าเล่าเช้าเล่าขอได้เห็นแน่บ่เห็นแน่ได้เห็นหุ่งก็ได้นะครับ เออมันก็ค่ำเข้าค่ำเข้าแนวผมก็ว่าเพิ่นสิมาอัดเตเว่นอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นเพราะว่า ไปอัดอยู่หน้าอื่นอยู่นะครับอันอยู่นี่มันก็สิประมาณจัก สี่หรือห้าไร่นี่แหละนะครับ งานนี้ได้หกสิบก้อนท่านผู้ชม งานงานอัดไปว่าหันนะครับได้หกสิบก้อน แต่ว่างานค้างกันนี่ก็ได้ห้าสิบกว่าอยู่ดอกนะครับมันก็ ตัวนี้ก็สิสามไร่กว่า สองสามไร่นี่แหละนะครับแต่ว่างานนี้ก็สิอยู่ประมาณไร่นะครับงาน ก็มาหลายคู่หลายคนน่ะนะครับเด็กน้อยผู้บ่าวเอ่อวัยรุ่นเพิ่นก็ มาหาดื้อหื้อไม้หื้อตอกออกซอยอัน เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ถางอัน ไม้อัน บะม่วงหิมพานต์นะถางลง ถางลงซะก่อนเอ่อเพิ่นมันมันมันคุมทางหลายทางคอนกรีตเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ทางเส้นนี้นะครับ ผมเคย เฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ดอกผมเคยได้ถ่ายแล้วก็มาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ตอนมันในทางเส้นนี้ก็ได้นะครับ นี่ผ่านหน้า มันก็สบายพี่น้องนะครับอัดเฟืองออกแล้วก็สิได้ตัดได้บัดนี้ตัดปลูกข้าวโพดท่านผู้ชม เอาไว้บ่ได้ดนเด้เพราะว่าเฮาฟ้าวอัดเฟืองออกไป แน่นแน่นก้อนเฟืองก็ได้นะครับเพิ่นอัด ยามมื้อแลงเดี๋ยวนี้น้ำหมอกมันก็กำลังลงเด้ กำลังซุ่มๆเนี่ยอัด อัดเฟืองซุ่มๆนี่ท่านผู้ชมโอ้ยแน่นเป็นตะนายหนักอึ้งตึงเลยนะครับ น้ำหมอกเริ่มเริ่มลงแล้วเด้ท่านผู้ชมยามมื้อเช้านี่เปียกมอนยอดเด้ น้ำหมอกยามมื้อเช้านี่ว่ามันซ้ำกันกับฝนตกแล้วใหม่เมื่อคืนมื้อเช้านี่ผมไปตัดกงไม้กันย่างเปียกขากางเกงเปียกเบิดเลยนี่ว่าโอ้จังแม่น เออ ยุคใหม่สมัยใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะแต่สมัยแต่กี้นะครับผมเป็นเด็กน้อย เอ่อพ่อแม่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ย อ่าอยากได้เฟืองไว้ให้งัวผมก็สิได้หอบเอาเด้ หอบไปไว้โพนนะครับฝังหลักไว้ ฝังหลัก ไปกลางโพนแล้วก็หอบไปก็ไปกองแล้วก็เหยียบใส่เหยียบใส่เหยียบขึ้นไปนำไม้นะท่านผู้ชมให้เฮ็ดหอบไปแล้วก็เหยียบไปเอามาเสียวได้ก็ขึ้นปีนขึ้นไปก็ เหยียบหอบไปหอบไปเฮ็ดเป็น คล้ายๆกับอีหยังล่ะเพิ่นว่าคือจอมธาตุจอมกำไอ้อีหยังนี่นะก็จอมเจดีย์นี่นะก็เป็นเสาไม้ไว้กลางก็ผูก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  เอ่อยามกะว่าฮอดมันปลายมันแล้วก็เอาเสียกมามัดมัดมัดไว้ แต่ว่าคู่มื้อนี้โอ้ยจะแม่นสำบายปลูกเรือนไว้หลังหนึ่งโลดนะครับพี่น้องไว้นำคูสาก็ได้ไว้นำสิไกลๆเถียงหม้องเฮาอยู่แหน่นะครับ ให้มันห่างจากหม้องเฮาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับบัดถ้าเกิดฟืนไหม้ไฟไหม้เนาะมันก็จังสิบ่ได้ไหม้เรือนไหม้เถียงจังซั่นล่ะเว้าบ่ได้เด้ลางเทื่อมันก็อยู่ไป ผู้ฮักเฮาก็หลายผู้ชังเฮาก็หลายเนาะแต่ว่าก็บ่มีดอกผู้มันสิมาจูดกองเฟืองกันนั่นแต่ว่า หั้นคิดย้านซื่อๆดอกบ่แม่นหยังดอกเกิดสมมุติว่าไฟลามป่าลามดงมาเนาะ แต่ว่ามันก็ลามมาบ่ได้ดอกว่าคุมื้อนี้แนวนาผู้ใดก็มีแต่อั่น ปลูกของเปียกเบิดซุ่มเบิดหม้องใดก็ได้เป็นตาออนซอนเด้ท่านผู้ชมเบิ่ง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 มันแล่นมันสาวแบบบ่แบบบ่แบบไปเครื่องเขาเจ้าก็จะเป็นทันสมัยเขาเฮ็ด มาอยู่ช่วงหนึ่ง มาอยู่ช่วงหนึ่งนี่ก็เป็นเครื่องอัดเฟืองคือกันแต่ว่าให้คนถางเขาคนใช้คาดน้อยดึงสาใส่สาใส่สาใส่ อันตัวนั้นมันเป็นอัดเฟืองกองนะเฮานวดเข้าเฮา เอ่อปั้นเข้านวดกองเฟืองเฮ็ดอาญะไว้บัดนี้ก็เอารถไปจอดใส่ข้างคนก็สามาก็ดันเข้าสามาดันเข้าแต่ว่าคุมื้อนี้ บ่ได้ยากแล้วแล่นอัดให้ท่านในในป่าเขาเลยในป่าเฟืองเลยนะครับ โอ้จังแม่นสำบาย สบายสบายเลยคุมื้อนี้นะครับ แต่จังว่าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งซั่นแหล้วเนาะเอออัดอัดเฟืองก็ได้ มันดีเด้พี่น้องก็สิว่ามันดีฮอดยามยามฝนหน้าฝนมานี่ ฝนตกฝนลง ฝนตกฝนลงลางเทื่องัวควายมันก็บ่ได้ออกไปกินหญ้าเด้ฝนตกรินคือปีนี้ฝนมันดีนี่ท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งว่า คือคืออยู่บ้านผมเนาะผมบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องมันสิคือบ้านผมบ่คืออยู่บ้านผมนี่มันมันฝนตกสี่มื้อสี่มื้อสี่คืน แพะผมว่าได้กินอันนั้นตัวได้กินอันใบกฐินเปียก ผมก็แข่งฝนไปตัดให้แหน่แข่งฝนไปตัดหญ้าให้แหน่แต่ว่าคันเฮามีเฟืองแห้งบัดมันดีแนวหนึ่งเด้บัดเฮาก็เอาเฟืองไปมันกินมันก็กินของมันคือกันนะครับแพะก็ได้งัวก็ได้มันก็กินมันสิแห้งก็กินเพราะว่าแห้งมันก็บ่ได้กินแห้งดอกเพราะว่าเฮาเอาเอากากน้ำตาลมาหด เอากากน้ำตาลมากวนใส่น้ำน้ำถังสีน่ะนะถังถังสีใหญ่หนึ่งนั่นเฮาก็เอากากน้ำตาลใส่อยู่ประมาณจักจักแก้วกว่าๆนี่คนใส่เอาเกลือใส่ประมาณจักครึ่งถ้วยคนให้เกลือมันแตกๆแล้วก็ใส่บัวโรดหดเฟืองเฟืองมันก็สินุ่มเด้บัดนี้ แพะหรืองัวจังซี่มันก็กินดีของมันเด้ท่านผู้ชมเบิดบ่เหลือเฮาไปบายเบิ่งมันสิบ่ดังแค่แค่แค่คือเฟืองแห้งอันนั้นเด้เพราะมันก็สินุ่มนะครับแต่ว่างัวนี่มันสิล่าวใส่เป็นปุ่มเต็มปากแต่ว่าแพะมันสิดึงกินเทื่อละเส้นสองเส้นนี่ล่ะวะแต่ว่ามันก็สิเป็นตากินตัวผมเป็นผู้เอาหดมันซื่อๆเอาหดเฟืองซื่อผมถือกินกากน้ำตาลมันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้หอมห่วยๆนะครับจังว่าดีอยู่บัดที่นี่สมมุติว่าคันเฮาบ่อัดเฟืองไว้หม้องนี่สิปลูกของนะท่านผู้ชมสิปลูกของบ้านเฮาก็สิมาตัดตอมันนี่ม้วนๆมันเหลือนี่ตัดตอก็สิจูดทิ่มเผาทิ่มซื่อๆเด้เพราะว่าตัดลงแล้วก็ต้องจูดจูดแล้วก็ไถบัดนี้ไถก็สิลงข้าวโพดต่อเด้นี่บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าอัดเฟืองแล้วก็สิปาให้มันเป็นเดินไปซื่อเด้เพราะว่างานหน้าแต่ละงานที่ดินนี่ต้องปีนออกปีนเข้าปีนเข้าปีนออกนะครับเอามันสิบ่ได้เอาไว้ซื่อเด้เพราะว่ามื้อนี้ก็อัดเฟืองนะครับมื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็เก็บเฟืองให้แล้วเออมื้อต่อไปบัดก็ตัดเลยบัดนี้ตัดตอเฟืองอยู่ประมาณจักมื้อหนึ่งสองมื้อก็ตอเฟืองมันแห้งก็จูดเลยแต่ว่าทางเกษตรทางเอ่ออันนี้เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกเพิ่นก็ว่าบ่อยากให้จูดบ่อยากให้เผาตอเฟืองบ่เผาบ่ได้ติละแนวเฮาอันนั้นแนวเฮาสิปลูกของนะครับไถกบมันก็บ่เปื่อยง่ายเด้บัดนี้ปีนขึ้นปีนลงมันก็สิเฮ็ดยากนะครับมันก็ต้องจูดออกเมื่อเฮาจูดออกมันแปลนแล้วเฮาก็ไถกบไถกบปั๊บก็ เฮ็ดร่อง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 ดีๆก็หว่านฝุ่นหว่านปุ๋ยนะครับ ก็เอา รถล้อเดียวมาแล่นนี่มันปลูก ปลูกข้าวโพดนะครับมันสิปลูกเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์เป็นข้าวโพด เอ่อพันธุ์จังซี่ก็บ่ได้ยากเด้แต่ว่าข้าวโพดพันธุ์นี่ คันยามเราปลูกนี่ถ้าหมู่เพิ่นปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์อยู่ใกล้ๆนี่บ่ได้แล้วเพราะว่าข้าวโพดพันธุ์ นี่คือสิบ่ให้มันมาเกี่ยวข้องกับข้าวโพดม้วนนั่นนะครับเพราะว่าเกสรนี่มัน สิปลิวไปใส่กัน ทางบริษัทเพิ่นก็แฮ่งบอกว่า อย่างน้อยต้องห่างสองกิโลโอ้ยบ่แม่นสองร้อยเมตรเท่านั้นเนาะต้องห่างสองร้อยเมตรเพิ่นว่า ต้องห่างสองร้อยเมตรจังได๋ลางเทื่อคันแท้หน้ามันก็ แดนต่อแดนกันอยู่ผู้นั้นก็อยากปลูกผู้นี้ก็อยากปลูกจังว่าต้องคุยกันนะนะครับการปลูกก็อยากให้ปลูกแบบเดียวกัน คันอาหารสัตว์กับอาหารสัตว์นำกันมันก็จังบ่ได้ผิดกันเนาะคันข้าวโพดพันธุ์ก็พันธุ์นำกันข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวนำกันคันข้าวเจ้าข้าวเจ้านำกันซั่นตั่วการปลูกมันจังสิ อันนี้ได้นะครับ แต่ว่าคันผู้ปลูกแบบอื่นมันก็บ่มีปัญหาดอกพวกปลูกบักอื้อจังซี้ ปลูกฟักทองปลูกมันแก้วปลูกอิหยังมันก็บ่มีปัญหาดอกอยากปลูกจั่งใดก็ปลูกซะปลูกทรายไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าสมมุติว่าปลูกข้าวโพด นี่คันเราปลูกต่างหมู่เราต้องหลังจากหมู่เพิ่นปลูกโดนๆซะก่อน คันต้องถามกันนาช่วงนี้เพิ่นปลูกข้าวโพดหยังน้อเพิ่นปลูกข้าวโพดแนวตั่วข้าวโพดพันธุ์ตั่วเพิ่นว่าเออคันข้าวโพดพันธุ์คันเราปลูกข้าวโพดพันธุ์เราก็ปลูกเพิ่นสิแม่นเพิ่นปลูกก่อนแล้วหรือเพิ่นปลูกหลังเราก็บ่มีปัญหาคันปลูกแบบเดียวกัน แต่ว่าคันว่านาช่วงนี้เพิ่นปลูกข้าวโพด เอ่ออาหารสัตว์นาช่วงนี้ปลูกข้าวโพดพันธุ์ต้องต้องเว้นกันอย่างขี้ร้ายก็สิบห้ามื้อหรือเดือนหนึ่งพู้นแหล้ว ของเขาเจ้าแก่แล้วเขาเจ้า พอนี่แล้วนี่เราก็จั่งปลูกหรือลางเทื่อก็ให้เราปลูกก่อนก็ของเราแก่แล้วที่เขาเจ้าจั่งปลูกนั่นมันก็ต้องไปเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ เว้าเรื่องข้าวโพดบ่ได้เว้าเรื่องอัดเฟืองเลย อวยมาเว้าเรื่องอัดเฟืองเนี่ยจั่งแม่นเป็นตาออนซอนท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งนะครับ บางทีมันล้าวเข้าล้าวเข้านะครับมันกวักเข้ากวักเข้าแต่ว่า มันสิเป็นแขว เป็นแขวหะหะไปหะหะหะส่วนส่วนส่วนมาบัด มือมันก็ดึงเข้าดึงเข้าทั้งเทิงมันก็อัดเข้าตอกเข้าอัดเข้าตอกเข้า เอออัดเข้าตอกเข้าบ่แม่นธรรมดาบัดนี้เวลามันแน่นแล้วปุ๊บมันก็ผูกเองมันเวลาตกลงเบิ่งท่านผู้ชมมันก็ตกต่ำลงเนี่ยนี่แหละนะครับตกต่ำลงไปกับ จะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนี่ ก้อนมันแน่นดีเด้พี่ท่านผู้ชมผู้ชมแน่นแน่น เออ เด็กน้อยซ้ำหนึ่งนี่ยกบ่อยากขึ้นพุ่นเด้แน่น แต่ว่าคือความยาวมันก็สิอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับประมาณเมตรหนึ่งเขาเจ้าก็อัดดีของเขาเจ้าอยู่ดอกแต่ว่าเครื่องอัดแต่ว่าลางคนมันก็ผู้ลางคนเพิ่นก็อัดก้อนมันยาวโพดลางคนก็อัดสั้นโพดลางคนก็อัดหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนก็มาคิดราคาส่ำหมู่ลางคนก็อัดร้อยยี่สิบเอ่อยี่สิบเซนมันมันยาวแฮงหลายบัดเวลาเฮาไปยกก็หักเครื่องหักกลางขาดปีนออกก็มีนะครับแต่ว่าส่ำพอดีนี่เก้าสิบกับหนึ่งเมตรหนึ่งร้อยนี่นะครับอันนี้พอดีเป๊ะงามพร้อมเฮาตั้งระดับไว้ส่ำนี้เครื่องมันก็เฮ็ดส่ำนี้เพราะว่าเครื่องยนต์กลไกนี่มันอยู่กับกันเอ่อเฮาเฮาเฮาปรับเฮาตั้งนะครับแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่าก้อนเฟืองข่อยมันน้อยก้อนเฟืองเจ้ามันใหญ่แม่นความเขาเจ้าเพราะว่าก่อนเฮาสิอัดเฮาต้องคุยกันก่อนว่าอยากได้ก้อนระดับนี้อยากได้ก้อนส่ำนี้แต่ว่าคันอยากได้เมตรห้าสิบหรือสองเมตรอย่าอยากได้เด้อท่านผู้ชมเออก้อนยาวๆนี่บ่แม่นว่ามันดีได้ได้หลายก็จริงอยู่แต่ว่าท่านผู้ชมเอาไปเมี้ยนมันบ่แล้วเออสมมุติมันตกลงแล้วแนวนี้ตอนเฮาสิยกขึ้นหักเครื่องหักกลางขาดเครื่องขาดกลางบ่แม่นแนวดีปานใดแต่ว่าตัวมันดีจริงๆนั่นคือเก้าสิบเซนหรือเมตรหนึ่งนี่พอดีเป๊ะงามแล้วก็บ่หักเครื่องหักกลางเอาไปเมี้ยนก็ง่ายเก็บก็ง่ายนะครับแต่ว่ามันมันมันดีอยู่ดอกเออก้อนยาวมันก็ดีแต่ว่าลางเทื่อเฮามายกสองคนสองหัวท้ายมันก็หักกลางเออคันมายกสามคนสี่คนมันก็มันบ่แม่นแนวสิไปบายหลายคนปานนั้นติล่ะมันก็ได้หลายก็ได้เปรียบผู้อัดเพิ่นว่าได้เปรียบก็ใครอยู่คันมันมันเมี้ยนได้ตอนเฮายกไปนี่ก็สิเริ่มเละเริ่มแหลวไปแล้วตอนเราไปไว้ตอนสิเอามาให้งัวกินอีกเริ่มได้เอาไปเอามาก็ส่ำกันกับเฮากวดคันอยากได้เปรียบแฮงปานนั้นบ่ต้องอัดหอบเอาไปไว้โพนโลดเนาะหอบไปไว้หอบไปไว้โลดนะครับอ้าวมันจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องผู้ใดอยากอัดก็ติดต่อเพิ่นโลดบ่เป็นหยังดอกนะครับหรือติดต่อมาหาหมอลำเทิ่งก็ได้สิบอกให้เพิ่นสิสิบอกเพิ่นให้ผมก็บ่ได้ถามเบอร์โทรของเพิ่นตัวละแต่ว่าของน้องชายผมก็มีดอกเครื่องหนึ่งคือกันของรถยันมาตัวนี้ของพ่อแอกของพ่อใหญ่จอยเจ้าของรถเพิ่นซื้อเพิ่นพ่อใหญ่จอยผู้อัดเฟียงนี่แม่นลูกชายเพิ่นสองคนเออหมอจอยกับหมอโจ้นะครับเพิ่นไปอัดอ้ายน้องเพิ่นไปหาอัดเฟืองมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ได้หลายร้อยเด้อท่านผู้ชมมื้อหนึ่งนี่อยู่มื้อละพันมื้อเด้มื้อละพันกว่าพุ่นเด้เพราะว่านี่คิดเบิ่งตินี่มานี่อยู่ประมาณจักประมาณจักยี่สิบนาทีท่านผู้ชมประมาณยี่สิบนาที เออได้ได้ร้อยล่ะนะครับโอ้ยค่ำแล้วที่ท่านผู้ชมจนสิบ่เห็นหุ่งเลยเด้นี่ เออตอนนี้มันก็สิเข้าหกโมงแล้วเด้ เออหกโมงแลง เพราะว่า ค่ำเข้าค่ำเข้าอีหยังสิค่ำไวแท้แต่ว่าผมว่าโอ้ยตะเว็นก็ลงไวไวคันฮอดยามมื้อแลงแนวนี้เนาะ เออเอาก็จั่งใดก็ เอ่อเบิ่งงุมมืดเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า ติดตามให้จบคลิปไปเลยนะครับแม่นจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมได้ล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิง ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามหมอลำเทิงมากก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงล่ะนะครับ ผู้เปิดมาพ้อใหม่ผู้เปิดมาเห็นใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเด้ออย่าลืมกดระฆังนะครับท่านผู้ชมเขามีหม่องใดให้กดก็กดไปเอออย่ากดตั้งแต่อันตัวนี้โป้ซี่ลงครับอันมันเป็นหยังคืออย่ากดไปด้วย มันบ่ได้สร้างให้รายดีขึ้นนี่ล่ะเนาะ เขาก็สิถามว่าม่วนบ่หรือบ่ม่วนบ่นี่ล่ะนะครับดีบ่หรือบ่ดีบ่นี่ล่ะเขาถามเฮาก็จังว่า อยากให้ท่านผู้ชมมาสนับสนุนการ เอ่อถ่ายทำการแสดงออกของ คนบ้านเฮานะครับพี่น้องหาภาพสวยๆหารูปดีๆหาแนวดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเอามืดก็อดสาเบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งไปนะครับมื้อนี้ มาอัดเฟืองยามมื้อแลงค่ำๆนะครับ ฝากคุณลุงแม่ป้านะครับช่องหมอลำเทิง มีหยังผมก็สิเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน สำหรับ มื้อนี้นะครับก็ ฝากพี่ฝากน้อง มาเป็นกำลังอกกำลังใจให้นะครับผู้ใดเบิ่งคลิปหมอลำเทิงก็ให้ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปผู้ใดติดตามนะครับพี่น้องเบิ่งใหม่เบิ่งเก่าก็ขอให้ร่ำให้รวย ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี จนงุ่มมืดเนาะท่านผู้ชมเนาะ นอนหลับก็ให้พี่น้องได้เงินหมื่นนะครับพี่น้อง นอนตื่นก็ให้พี่น้องได้เงินแสน แบนมือไปก็ให้พี่น้องได้แก้วค่าล้านนะครับพี่น้องออกจากบ้าน กลายไปพ้อคุ้มเงินคุ้มคำ สวัสดีครับ